กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวลวยพี่น้องตอนนี้บ่าวลวยอยู่ที่ อ่ากลาง ทางเนาะสิเดินทางไป ดำนาพี่น้อง มื้อนี้เนาะเป็นบรรยากาศที่ว่า ครึมๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หนทางก็โอ้ยังไกลหลายพี่น้องยังประมาณ เจ็ดแปดโลเนาะ เบิ่งสภาพทางก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง จักสิย่างไปฮอดไสเนาะ นี่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง ทางสิออกไปดอนไปนอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดินทางไปพร้อมๆกันเลยกับบ่าวลวยเนาะพี่น้องเนาะ จักสิรอดจักสิล่วงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ทาง โอ้ เลิกเนาะ ค่อนข้างอันตรายแห้งเนาะ ทางแนวนี้ทางรถ ไถเนาะ บ่แม่นทางรถจักรพี่น้อง โอ้โห บ่น่ารอดเนาะพี่น้อง เดี๋ยว อ่านสิถ่ายให้พี่น้องได้รับชม ตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราขับรถก่อน ขับมือเดียวบ่บ่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ยังประมาณสามโลเนาะ นี่ เดี๋ยวสิถ่าย นี่ยิ้มยิ้มยิ้ม
บ่ฮอดหน้าจักเทื่อดอกอ้ายรวย
ฮอดเนาะล่ะเนาะ ยังสิบ่ฮอดหมู่ไปนำหลังเรายังฮอดเราไปก่อน
เออถ่ายรูปมันได้เด้อ เพราะจะต้องมา
บ่อนนี้ทางค่อนข้างยากครับ ทางหิน นี่ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องยังประมาณหลักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่ก็ดำเบิดแล้วนี่เนาะ นี่เนาะ ลูกสาว นี่เป็นนาแม่เฒ่าเนาะ ทางนี่เมินนานเนาะ ลูกสาวกันเนาะ ลูกสาวสิไปปะแล้วเนาะทางมันเปื้อนนางเอ้ยน้องเนาะอยู่ที่สวนหมักแตงเนาะ เดี๋ยวครับไปเบิ่งไป มาสิมีตัวซุกบ่เนาะ เอามากินจากสดๆเลยอู้พี่น้อง โอ้ เป็นตาแสบลายตัวนี้เนาะ ตัวนี้ยังไม่ทันซุกพี่น้องโมเมนเป้าหมายของมารวยเนาะ ตัวนี้เอาไว้ให้มันอันนั้นก่อน
อย่าเก็บมันติหนังดอกมันค่ะ
โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง ตัวนี้แสบสุดพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ นี่มันหลุดออกจากต้นนี่ โอ้ หอมหอมไป โมเมนต์ซอสเด็ดอีกเนาะ นี่บอลนี่ นี่นี่คือเอามา อาอยู่นี่ก็ได้ หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ เบิ้งสมาซีมเนาะ บัว ว่ามันสุกเนาะพี่น้องเนาะจนมันแตกนี่เนาะ เออซีมเนาะ รุ่นนี้ไม่ต้องล้างนะ ต้องพาแบบซ้ำนานเนาะ นี่ โอ้ อืม อืม แซ่บเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บน้องกัน อยู่สวนหมักแตงเนาะ อยู่สวนแตงไทย แซ่บดีพี่น้อง เมื่อก่อน